11 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 8 องศา 9 องศานะคะ เมื่อเช้านี้ก็เป็นวันที่ วันนี้จะเป็นวันที่เย็นนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ เพราะว่ากระจกรถก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ผักต้นกล้วยเห็นไหมเอ่ย ก็ยังโอเคอยู่นะคะ นี่เนาะ มะเขือ มะเขืออันนี้สาวเก็บบ่อยมากนะคะ เยอะ แต่ว่าสาวไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ชมนะคะ เพราะว่าบางทีสาวเก็บไม่ถนัดนะคะ ก็จะให้พ่อบ้านเป็นคนเก็บ ถ้าทุกคนทราบก็จะรู้ว่าสาวได้รับอุบัติเหตุนะคะ สาวจะใช้แขนข้างขวาไม่ถนัดนะคะ ดอกไม้ก็สูงเอนล้มแบบนี้เพราะว่าต้นโหระพาแอฟริกาเขาเซมาทางนี้นะคะ นี่สวยขึ้นหน่อย เขาสูงเขาก็ล้มก็จะต้องตัดออกหมดนะคะ เพราะว่าหนาวมาแล้วเนาะ โหระพาแอฟริกาสีเขียวนะคะ อันนั้นสีม่วงหอมมากนะคะ นี่ต้นนี้ไม่ได้กินรดน้ำพรวนดินอย่างดี หนาวมาแล้วไม่รอดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นถั่วพูหรือถั่วลันเตาจำไม่ได้แล้วนะคะ ต้นพริกต้นมะเขือที่อยู่ตรงนี้นะคะ สาวก็ย้ายหนีเนาะ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาด 100% นะคะ ก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้บ้าง ก็จะมีผักบุ้ง มะเขือนะคะ ที่อยู่ในกระถางเขาก็จะเหลืองๆบ้างนะคะ แล้วก็กะเพราแดง พริกนะคะ บางอย่างที่อยู่ในกระถางก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เสียงสาวอาจจะแปลกๆนะคะ เพราะว่าเจ็บคอนะคะ ไอเนาะ อันนี้ก็เป็นกะเพราแดงแต่ว่าไม่สวยนะคะ บางอย่างก็ย้ายมาไว้ในนี้นะคะ เพราะว่าโรงเรือนยังทำไม่เสร็จ คือสาวยกปูหินปูกระเบื้อง ปูพื้น พูดผิดปูพื้นที่โรงเรือนไม่ได้นะคะ เพราะว่าปวดหัวไหล่นะคะ เอ็นฉีกเนาะ จากอุบัติเหตุนะคะ โอ้ย เย็นเขาก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นมะเขือ มะเขือนี้ลงดินช้านะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ สองลูกสามลูกเนาะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ใบแมงลักไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ แล้วก็กะเพราแดง กะเพราป่าอันนี้หอมมากนะคะ บรรยากาศสวนหลังบ้านตอนนี้นะคะ ต้นกล้วยก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้น ตอนนี้ก็แดดมาแล้วนะคะ หนาวแค่คืน เมื่อคืนนี้แล้วก็ตอนเช้านะคะ ที่เป็นน้ำแข็งเนาะ ใบกล้วยก็ยังโอเคอยู่นะคะ นี่ เขาก็จะเหลืองแห้งแบบนี้นะคะ ยังพอได้อยู่บางใบ ส่วนฝั่งนี้สาวก็เก็บไปแล้วบางส่วนนะคะ พริกเนาะ เก็บเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าหนาวมาแล้ว พริกก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ แปลว่ายังโอเคอยู่ เพราะว่ายังเป็นสีนี้อยู่นะคะ ถ้าหนาวจริงๆเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนต้นมะเขือก็เริ่มไปแล้วนะคะ ยังไม่ได้รื้อนะคะ เพราะว่าปวดแขนปวดไหล่ แต่ที่ดีใจสุดๆก็คืออันนี้นะคะ ปลูกตั้งนานเพิ่งจะออกฝักนะคะ ถั่วฝักยาว แต่จะทันหนาวหรือเปล่าเนี่ย นู่น สาวปลูกตั้งเยอะนะคะ แต่ว่าได้ห้าต้น ก็เลยปลูกแค่ห้าต้น แล้วเขาเลื้อยขึ้นสูง แต่ว่ามีแต่ใบนะคะ ตรงนี้สาวไม่รู้จะตัดยังไงออก ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีค้าง เสียงเริ่มหายแล้วนะคะ ก็ยังพอมีลูกอยู่นะคะ นี่ สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงหายแล้วนะคะ เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ